มาแล้วนะครับ กระแสฝนนะครับ ที่ชาวบ้านตั้งตารอนะครับ เนื่องจากท้องทุ่งนานะครับ ตอนนี้ขาดแคลนน้ำ น่าจะตกได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ มวลน้ำค่อนข้างที่จะพอได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่าจะพอหลงเหลืออยู่ในนาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ก็ดีใจกับชาวนานะครับ พี่น้องชาวนาจะได้มีน้ำใส่ปุ๋ยกันแล้วนะครับ ท่านใดที่เตรียมปุ๋ยไว้ ขอให้ตกแบบนี้นะครับ ต่อเนื่องกันสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ พี่น้องชาวนาของเราจะได้มีน้ำนะครับ ในการใส่ปุ๋ย ยินดีครับ ยินดี ดีใจมากครับ นี่ ฟ้าร้อง โครมครามมาแล้วพี่น้อง น่าจะได้ปริมาณน้ำพอสมควรนะครับ ดีใจมากครับ ดีใจ ดีใจนะฮะ ดีใจกับพี่น้องครับ ดีใจมากๆนะครับ อย่างน้อยก็ได้น้ำนะครับ กันนะครับ พอสมควรนะครับ ในวันนี้ ดูจากปริมาณของน้ำที่ตกนะครับ วันนี้เนี่ย โอ้ ท่วมมานะครับ นู่นสนามนะครับ สนาม ดูครับในสนามนู่นน้ำนะครับ ในสนาม โอ้ ในสนามครับน้ำ ยินดีครับ ยินดี โอ้โห ชื่นใจครับ ชื่นใจ ปริมาณน้ำนะครับ มากเลย ดี ยินดีกับพี่น้องชาวนาด้วย ยินดีด้วยครับ